จ้าเอ๋นอนเกลื่อนกาดเลยเว้ยลูกบอลเขา นอนเกลื่อนกาดเลยลูกบอลอะไรวะ นอนเกลื่อนกาดเลยนี่โอ้ยนอนเกลื่อนกาดเลยนี่ มาขึ้นมาหามามาใครอยากขึ้นมามาเร็วมา ขึ้นมาขึ้นมา มาโอ้ยคนกับแขนสั่นอยู่เนาะโอ้ อันนี้นี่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 มาแล้ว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 เร็วเร็วอ่ะหม่ำหม่ำหม่ำหิวหิวนี่ทำปากมึบมับมึบมับปากมึบมับเอ้ยทำปากมึบมับนั่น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 นะ จ๊ะเอ๊ะ มา ทางนี้เร็วเร็วทำปากมึบมับมึบมับมึบมับ ทำปากมึบมับมึบมับไอตัวที่แหกคุกมาคืนใช่ไหมเนี่ยหื ตัวที่นี้ออกกงเมื่อคืนไหมฮะใช่หนูไหมล่ะ ทำปากมึบมับอ่ะดีใจดีใจดีใจอะไรดีใจดีใจดีใจมาดีใจเลยเฮ้ย ดีใจดีใจดีใจหนูจักรแลนกินอะไรหนู จักรแลนแอบกินอะไรนะ เฮ้ยจักรแลนกินอะไรนะ โอ้จักรแลนกินกล้วย จักรแลนกินกล้วย โอ้แสบหลายแสบหลาย <laughs> นู่นหนึ่งปรึ๊ดเอาไต่บันไดเร็วไต่บันไดเร็ว ดึกดึกดึก มาขึ้นมาเร็วเร็วขึ้นมา เร็วขึ้นมา เร็วเร็ว มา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  มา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  ทีตอนเย็นนี้ขึ้นจังเลย แล้ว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 ไปแล้วนะ ไปแล้วนะไปแล้ว ยืนยืน จ้าเอ๋ โอ้ยได้บ้านหลังใหญ่แน่ได้หนูได้บ้านแน่ เอ๋ยใครแหกคุกใครบาดเจ็บเมื่อคืนใส่ยาให้ไหนตัวไหนดีขึ้นหรือยังมาดูแผลเร็ว มาเร็วมาดูแผลเร็วหนูนี่หนูบาดเจ็บไหมโอ้ยโอ้ย บาดเจ็บไหม <laughs> หนูบาดเจ็บไหมไหนมาเร็วมา มาไกลๆจับจีได้ถึงเร็วแขนสั่นอยู่ มาเร็ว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 มาขึ้นมาหาเร็วเร็วขึ้นมาอ่ะดึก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 อย่าตุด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  อ่ะดึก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 มาโชว์ตัวก่อนโชว์ตัวแป๊บเดียวโชว์ตัวแป๊บเดียวเนาะ อ้าวกินน้ำ อ่ะแปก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 เด้อ อ่ะแปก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 อ่ะ ไม่ใช่นมนมกินตอนเย็นก็พอแล้วเปลือง <laughs> เดี๋ยวหนูท้องเสียพอแล้วหนูโตแล้ว หากินอาหารหนูจะได้ไม่ท้องเสียโอ้ยหิวหิว กินเบิร์ดวัน หนูกินเบิร์ดวันเลยเนี่ย กินเบิร์ดวันอ่ะโชว์ตัวหน่อยดิสวัสดีค่ะ นอนเกลื่อนกาดเลย มาเร็วเร็วเอาเร็วเร็วเร็วเอามาเร็วเร็ว ไม่มาไปแล้วนะปิดกล่องแล้วนะ ปิดกล่องแล้วนะ มานี่ เร็วแขนสั่นอยู่ มาอู้ ปีนขึ้นมาเร็วเร็ว โอ้ยบอกอยากสบายหนูใครเหรอ บอกอยากสบาย หนูง่วงนอนนี้หนูง่วงนอน นอนนอนสลบแล้วเมื่อคืนเล่นบดคืน <laughs> บาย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 แล้วนะบายบายแล้วนะปิดกรงแล้วนะบายบาย ต้องล็อกสองชั้นค่ะ